อันนี้เนี่ยก็เป็น เป็นบันทึกนะที่เขาทำด้วยตัวเองส่งให้กับพนักงานอัยการของกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ผมก็รับต่อจากพนักงานอัยการของกรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการสอบสวนโดยชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่คลี่คลายว่าในคดีนี้นะครับ ในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยตำรวจอัยการศาลเนี่ยไม่มีใครรับสินบนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ให้กับประเทศไทยนะซึ่งที่ผ่านมาชื่อเสียงประเทศไทยก็เสียหายหมดในส่วนนี้เรื่องคดีนี้ขณะนี้สำนวนการสอบสวนนะครับนะก็ในส่วนชั้นอัยการชั้นศาลนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนของเราเราก็ต้องทำบันทึกถึง พนักงานอัยการส่วนหนึ่งนะครับนะว่าในคดีนี้เราได้ตัวผู้ต้องหาต่างๆแล้วแล้วก็ในการพิจารณาคดีนะครับเดี๋ยวทางพนักงานอัยการของเยอรมันก็จะถ้าเขาต้องการข้อมูลอะไรเขาจะใช้ เอ็ม แล็บ นะทำหนังสือขอข้อมูลมาในประเทศไทยแต่วันนี้ ถ้าจะคุยกับเขาเขาบอกว่าพยานหลักฐานมีเพียงพอนะครับที่เขาจะสั่งคดีฟ้องต่อศาลในส่วนตำรวจเดี๋ยวเราก็จะมีหนังสือถึงพนักงานอัยการนะเพื่อให้ทราบว่าตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ที่เยอรมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกฎหมายเยอรมันก็จะไม่ส่งตัวกลับมาให้ ดินแดนไทย ลงโทษตามกระบวนการกฎหมายไทยนะครับนะแต่เขาก็จะส่งผลการดำเนินคดีกลับมาให้เราส่วนชาวอเมริกันเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านรองวรวัฒน์ประสานกับ เอฟ บี ไอ แล้วตอนนี้ เอฟ บี ไอ พบตัวแล้วอยู่ในอเมริกา นะครับก็เราจะมีหมายแดงไปเป็น Red Notice เพื่อจะให้รัฐบาลสหรัฐเขา ควบคุมตัวแล้วก็ส่วนจะส่งมาไม่ส่งมาเดี๋ยวหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ